ครับก็สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Chaos Good Game เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีการทำฉายากันนะครับว่ามันฉายาแต่ละอันเนี่ยอันไหนบ้างที่เราต้องทำแล้วก็วิธีการทำเนี่ยว่าทำยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าฉายาอันไหนมันจำเป็นที่เราต้องทำกันเลยนะครับกดตัว C นะครับเข้าไปที่ตัว Affinity เนาะเพื่อที่จะมาดูว่าฉายาตัวไหนเรายังไม่ได้ทำก็ฉายาอันไหนที่เราจำเป็นต้องทำนะครับที่แบบเขานิยมทำกันเลยแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นฉายาหลักเนาะฉายาหลักที่เราต้องทำมาดูกันเลยนะครับว่าเดี๋ยวมันมีอะไรบ้างอันที่หนึ่งนะครับก็คืออารอนกาดนะครับอารอนกาดจะเป็นฉายาของเมืองเอเกฮานะครับเนี่ยนี่นะครับมันจะบอกอยู่นะครับว่ามันเป็นยินดีต้อนรับสู่เมืองเอเกฮาเนาะมันจะมีฉายาหลักอยู่ประมาณหกฉายานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำทีละฉายาไปเลยเนาะผมจะบอกแบบละเอียดทีละฉายาไปเลยก็คือฉายาที่หนึ่งอ่ะก็คืออารอนกาดเป็นของเมืองเอเกฮานะครับฉายานี้จะรับภารกิจกับกัปตันเจเรมี่นะครับนี่ให้เรามาลงทะเบียนเนาะมันก็ต้องการเลเวลห้าสิบห้าแล้วก็เงินในการลงทะเบียนสิบล้านนะครับส่วนวิธีการเก็บนะครับให้มาดูที่ฉายามันเนาะมันต้องการที่ห้าล้านนะครับนี่เพราะว่ามันจะได้สร้อยแห่งอารอนมานะครับสร้อยแห่งอารอนมันจะเป็นสร้อยตัวนี้ที่ผมได้มาแล้วเนาะครับมันให้เก็บถึงห้าล้านแต้มนะส่วนการเก็บเอ่อที่ในการเก็บตำแหน่งในการเก็บให้เก็บประมาณตรงต้นไม้นะครับเดี๋ยวผมวาร์ปไปให้ดูเนาะต้นไม้นะครับนี่ต้นไม้สมุนไพรกดวาร์ปแล้วก็วาร์ปไปนี่นะครับนี่ให้ดูในแผนที่ก็จะเป็นจุดในการเก็บฉายาตัวนี้นะครับก็คือดีที่สุดแล้วตรงนี้คนก็จะเยอะหน่อยวาร์ปมาที่ต้นไม้สมุนไพรนะครับนี่ดูตัวผมเห็นปะอยู่แถวๆตรงนี้นะมันจะเป็นที่โล่งกว้างนะครับตรงนี้อย่าลืมกดคูณสองของ Affinity นะครับเป็นไอเทม cash เนาะนี่การเก็บตรงนี้สามารถบอททิ้งไว้ได้นะครับห้าล้านแต้มประมาณวันสองวันก็ได้ละฉายานี้โอเคฉายาที่หนึ่งจบไปนะครับฉายาที่จำเป็นเนาะเดี๋ยวผมขอวาร์ปกลับเมืองแป๊บนึงหลังจากที่เก็บครบห้าล้านแล้วก็เอ่อมารับของรางวัลจากกัปตันเจเรมี่นะครับนี่มันก็จะให้รับรางวัลตามระดับแต้มที่เราเก็บถึงมันก็จะรับได้ห้าครั้งเนาะตามที่มันกำหนดไว้นะครับนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็คือเราจะเก็บให้ได้ห้าล้านแต้มเพื่อที่จะได้สร้อยมานะครับเป็นสร้อยกันดำเนาะที่เขานิยมใช้กันโอเคเดี๋ยวเราไปฉายาที่สองกันเลยฉายาที่สองที่จำเป็นจะเป็นการเดียนนะครับตัวมาซาการเดียนนะครับจะอยู่เมืองดาตันนะครับฉายานี้โอเคเดี๋ยวเราไปเมืองดาตันกันก่อนโอเคหลังจากที่เราวาร์ปมาถึงเมืองดาตันแล้วให้เราวิ่งขึ้นไปข้างบนของแผนที่นะครับมันจะเป็นปราสาทเนาะหลังจากนั้นให้เรามารับภารกิจตัวกัปตันอีธานนะครับโอเคเราก็ลงทะเบียนไปเหมือนจะไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายในการลงทะเบียนเนาะก็รับไปโอเคผมรับตัวนี้ผมยังไม่ได้รับนะครับส่วนฉายาตัวนี้นะครับวิธีการทำก็คือให้เราบริจาคตัวหินไฟนะครับตัวหินไฟระดับ C เนี่ยจำนวนสิบห้าล้านแต้มนะครับตัวหินไฟระดับ C นี้ได้มายังไงนะครับก็ได้มาจากการที่เราดูดธาตุแล้วก็มาแปลเป็นหินไฟหลังจากนั้นเอามาบริจาคนะครับเอามาบริจาคนี่ประมาณยี่สิบห้ากองนะครับแบบกดคูณสอง Affinity ยี่สิบห้ากองมันก็จะได้สิบห้าล้านพอดีครับส่วนหินไฟนะครับก็สามารถซื้อได้เพราะว่ามีคนขายอยู่ตลอดนะครับก็ประมาณยี่สิบห้ากองต่อหนึ่งร้อยบาทเนาะก็ราคาประมาณนี้เพราะว่าถ้าจะให้ทำเองมันจะนานมากๆเนาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาทำผมก็แนะนำให้ซื้อครับสำหรับฉายานี้ ตัวหินไฟเนาะที่จะเอามาบริจาคฉายานี้นะครับยี่สิบห้ากองหนึ่งร้อยบาทกดคูณสองก่อนส่งด้วยนะโอเคก็จบไปสำหรับฉายานี้นะครับเป็นฉายาที่สองที่จำเป็นเนาะเป็นฉายาหลักที่จำเป็นนะครับสำหรับมาซาการเดียนครับของเมืองดาตันเนาะแล้วก็มาฉายาที่สามก็คือฉายาจีนาฟอสฉายาจีนาฟอสจะอยู่ในเมืองดาตันเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะอยู่ส่วนอื่นแถวๆปราสาทนะครับเดี๋ยวผมจะลอง warp ไปให้ดูเนาะนี่นี่ตรงเนี้ยตัวบาบาเออผมจำได้ละตัวบาบานี่นะครับคัมภีร์ warp ของดาตันจะมีนะครับให้เรา warp ไปโอเคก็เป็นฉายาหลักอันที่สามที่จำเป็นที่เราต้องทำนะครับก็หลังจากที่เรา warp มาหาตัวตัวบาบาแล้วก็ให้เรามาลงทะเบียนกับบาบานะครับก็มันต้องการเลเวลเจ็ดสิบแล้วก็ต้องการเงิน ยี่สิบ เอ็ม เนาะในการทำนะครับก็ให้รับเลยส่วนวิธีการเก็บนะครับก็จะไปเก็บในดันร้อยนะก็จะไปเก็บในดันร้อยนะครับเดี๋ยวผมไปไปดูที่เก็บให้ครับเดี๋ยวขอวิ่งแป๊บนึงโอเคตอนนี้ผมก็เดินมาถึงปราสาทที่จะใช้เก็บฉายาตัวที่สามแล้วนะครับก็เป็นจีนานะครับหลังจากนั้นให้เราเข้าไปในดันนี้นะครับเพราะดันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายในการเข้านิดนึงโอเคหลังจากที่เราเข้ามาแล้วก็ผมจะไปบอกที่ในการเก็บฉายานี้นะครับก็ฉายาจีนานะครับจะเป็นที่เก็บอยู่ตรงนี้นะครับหลังจากที่เราวิ่งเข้ามานิดนึงเนาะมันจะเป็นโถงกว้างที่อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยพวกซอมบี้พวกเนี้ยเนี่ยให้เรายืนเก็บอยู่ตรงนี้แหละตรงนี้สามารถบอทได้นะครับแล้วก็ให้เราเก็บอยู่ที่ประมาณสิบห้าล้านแต้มเนาะของจีนาฉายาที่สามให้เราเก็บอยู่ที่ประมาณสิบห้าล้านแต้มเราไม่ได้เอากล่องพวกนี้นะครับแต่ว่าเราเก็บเพื่อให้มันเปิดร้านค้าได้นะเพราะว่าเราจะไปสุ่มเอาไอเทมที่อยู่ในร้านค้านะครับเป็นฉายาหลักอันที่สามที่ผมนำเสนอในวันนี้เนาะครับสำหรับฉายาจีนานะครับโอเคฉายาจีนาก็จบไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูฉายาที่สี่กันเลยดีกว่าโอเคครับในส่วนฉายาที่สี่ก็จะเป็นฉายาโอฟอร์สนะครับฉายาโอฟอร์สก็จะเป็นของเมืองเมอร์ลักนะโอเคเดี๋ยวเรา warp ไปเมอร์ลักกันก่อนหลังจากที่เรามาถึงเมืองเมอร์ลักแล้วก็ให้เรา warp ไปที่ เอ็น พี ซี ชื่อว่า Magician กิฮานนะครับเพราะว่าฉายาการลงทะเบียนของฉายาที่เราต้องทำอ่ะมันอยู่ตรงนี้นะครับของฉายาโอฟอร์สโอเค warp ไปหลังจากที่ warp มาถึงแล้วให้เรามาลงทะเบียนนะครับ นี่ ลงทะเบียนกับตัวนี้นะครับตัว โอฟอร์ส อารีนะก็ลงทะเบียนไปมันต้องการเลเวลยี่สิบห้าแล้วก็ต้องการ ห้า เอ็ม นะครับสิ่งที่จะต้องทำของของฉายานี้ก็คือมันต้องการตัวเอ่อตัวหิน Poison นะครับตัวหิน Poison เนี่ยมันจะหาได้เฉพาะในช่วงสงครามนะมันจะหาได้ในช่วงสงครามเท่านั้นมันต้องการประมาณราว สิบสามถึงสิบห้า ล้านแต้มนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอาหิน Poison อะประมาณแปดสิบกองนะครับมาบริจาคหิน Poison จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับเป็นสงครามมือลักนะครับตัวร้านค้าที่เราต้องไปซื้อหิน Poison มันถึงจะแสดงขึ้นมาเดี๋ยวผมจะไปบอกจุดว่ามันอยู่ประมาณตรงไหนเนาะให้เราเข้าร่วมสงครามของมือลักแล้วก็เราจะสามารถซื้อ Poison ตัวนั้นได้นะครับให้เราเตรียมช่องไว้เลยประมาณแปดสิบช่องนะครับมันต้องการประมาณเจ็ดสิบห้ากองถึงแปดสิบกองนี่แหละในการส่งเนาะตัวหิน Poison ตัวสีชมพูเอ้ยไม่ใช่เขียวเหลืองฟ้าเนี่ยมันจะมี เอ็น พี ซี อยู่ตรงนี้นะครับเวลาสงครามเนาะนี่นี่เห็นปะที่ผมยืนอยู่ในแผนที่นะครับ เห็นไหมจะเป็นรูปถุงอยู่เนี่ยเป็นพ่อค้าผสม cleaner ตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นก็ให้เรามาซื้อมาซื้อในช่วงสงครามนะครับประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ กอง เพื่อที่จะไปบริจาคให้กับตัวฉายานี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับเวลาส่งก็อย่าลืมกดคูณสอง Affinity ส่งนะครับมันถึงจะได้เยอะเนาะหลังจากที่เราบริจาคไปแล้วมันก็จะได้ราวประมาณ สิบสามถึงสิบห้า แต้มนะครับเราก็จะสามารถเปิดร้านค้าได้ แล้วก็จะสามารถสุ่มตัวแคปซูลได้เนาะก็เป็นฉายาหลักที่จำเป็นอีกตัวหนึ่งที่เหล่าทวยเทพเขาใช้กันนะครับโอเคฉายาที่สี่ก็จบไปก็เป็นฉายาโอฟอร์สนะครับมาดูฉายาที่จำเป็นฉายาที่ห้ากันต่อก็คือฉายาแบ็คไทลันนะครับฉายาแบ็คไทลันตัวนี้จะอยู่ที่เมืองสเตียนาเนาะขออนุญาตวาร์ปกลับเมืองแป๊บโอเคครับหลังจากที่เราวาร์ปมาถึงเมืองสเตียนาแล้วก็ให้วิ่งถอยหลังมานิดนึงนะครับแล้วก็มาหาตัวพาร์ตี้อาร์ตตัวนี้นะครับแล้วก็ลงทะเบียนนะครับการลงทะเบียนก็จะอยู่ที่เลเวลแปดสิบแล้วก็ ห้าสิบ เอ็ม เนาะก็ลงไปนะครับสำหรับฉายาในเมืองนี้ก็คือต้องเก็บให้ถึงประมาณห้าล้านเนาะห้าล้านแต้มตัวแบ็คไทลันตัวนี้นะครับต้องเก็บให้ถึงห้าล้านแต้มเพื่อเอาเครื่องรางแบ็คฟอร์สนะครับเครื่องรางแบ็คฟอร์สก็จะเป็นเครื่องรางประดับกันดำเนาะส่วนวิธีการเก็บแล้วก็ที่เก็บนะครับจะอยู่ประมาณเอ่อเดี๋ยวผมวิ่งไปให้ดูแล้วกันผมไม่ได้บันทึกไว้ โอเคส่วนจุดที่เก็บนั้นก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับนี่ตรงประมาณสามแยกตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่เร็วที่สุดก็ยืนให้อยู่ในตำแหน่งที่มันสามารถมองเห็นได้ทุกตัวหน่อยหลังจากนั้นก็บอทเก็บแถวๆนี้เลยนะครับสำหรับฉายาแบ็กฟอร์สเนาะก็เป็นฉายาที่สำคัญอีกฉายาหนึ่งเนาะโอเคตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงฉายาที่ห้าแล้วนะครับแล้วก็อีกฉายาหนึ่งที่จำเป็นก็จะเป็นฉายาแบ็กไทลันนะครับสำหรับฉายานี้ก็จะอยู่เมืองทาเลียนนะครับเดี๋ยวผม on อีกตัวแป๊บนึงเพื่อดึงตัวนี้ไปโอเค ตอนนี้ผมก็มาเมืองทาเลียนแล้ว ผมจำเป็นต้องใช้อีกตัวดึงมานะ เพราะว่าเลเวลผมไม่ถึงนะครับ มันต้องเลเวลร้อยสามสิบแล้วก็ต้องทำ quest ผ่านเมืองมานะครับ ถึงจะเข้ามาได้ ส่วนฉายาหลักอีกตัวก็จะเป็นตัวฉายาแบ็คไทแลนด์ของเมืองทาเลียนนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เรามาลงทะเบียนเนาะวิธีการทำให้เรามาลงทะเบียนกับตัวแบ็คไทแลนด์กับตันตัวนี้ก็ลงทะเบียนไปนะครับ มันต้องการเลเวลร้อยหกสิบแล้วก็ต้องการ สองร้อย เอ็ม เนาะก็ลงทะเบียนไป แล้วก็หลังจากที่เราลงทะเบียนไปแล้ว วิธีการทำก็คือให้ไปดูตัวนี้นะครับ ตัวฉายาของมันมันต้องการแหวนเครื่องประดับแรมสโลแล้วก็เครื่องประดับตัวเอ่อพันพาร์ตี้ตัวนี้นะ มันต้องการอยู่ที่ประมาณ สองแสนนะครับ วิธีการเปิดตัว สองแสน point นี่ก็คือ เราต้องเอาเครื่องประดับแรมสโลตัวนี้ครับ ส่วนวิธีการหาแหวนแรมสโลมาบริจาคนะครับ ก็เอ่อเราไปลงดันเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับดันเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก็ใช้ประมาณ ห้าสิบ วง แล้วก็กด Affinity คูณสองส่งนะครับ มันก็จะได้ตัวประมาณ สองแสน point พอดี ก็จะสามารถบริจาคตัวนี้ได้นะครับ มันก็จะได้กล่องนี้พอดีเลย มันจะได้ประมาณ สองแสน แล้วก็หลังจากนั้นมันจะได้ม้วนคัมภีร์ quest มา แล้วก็ให้เราอ่ะเปิดใช้ม้วนคัมภีร์ quest อันนั้น แล้วก็เลือกประดับตามที่เราต้องการเนาะ ส่วนมากเขาก็จะเลือกประดับกันดำกันนะครับ ก็จบไปนะครับฉายาที่จำเป็น หก ฉายาเนาะ การสมัครการลงทะเบียนแล้วก็วิธีการทำนะครับ ก็ก็มีอีกหนึ่งฉายานะที่ว่าเป็นฉายาที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่หรอก แต่ว่าคนเขาก็ใช้กันนะครับ เป็นฉายา ตัวนี้นะครับลาคินการ์ดนะครับฉายานี้ก็ลงทะเบียน สองร้อย เอ็ม โดยที่เลเวลไหนก็ได้นะครับ หลังจากนั้นให้เรามาเก็บให้เรามาเก็บตัวนี่นะครับ ประมาณ สิบห้า ล้านแต้มนะครับ ประมาณ สิบห้า ล้านแต้มให้เรามาเก็บ ส่วนวิธีการเก็บนั้นเราก็ตีมอนธรรมดานี่แหละครับ ที่อยู่ในเมืองทาเรียนเนาะ ตีมอนธรรมดาที่อยู่ในเมืองทาเรียน ระหว่างที่เราเก็บเวลก็ให้เรามาสมัครตัวฉายานี้ไว้แล้วก็เก็บเวลไปเลยนะครับ ให้ได้ สิบห้า ล้านแต้มก็จะสามารถเปิดร้านค้าร้านนี้ได้นะ หลังจากเปิดร้านค้าร้านนี้ได้ มันก็จะสุ่มได้ถุงแดงนะครับ ถุงแดงก็จะเพิ่ม damage เวลาเรากดใช้อะมันจะเพิ่ม damage ประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะนะครับก็เป็นฉายารองนะเป็นฉายารองก็ไม่ถือว่าจำเป็นเท่าไหร่นะครับส่วนฉายาหลักๆก็ที่ผมอธิบายมาก่อนหน้านี้นะครับหกฉายา แล้วก็รวมกับฉายาลาคินการ์ดตัวนี้ก็เป็นเจ็ดฉายาพอดีนะครับสำหรับฉายาหลักๆ สิ่งที่เราต้องทำนะโอเคครับถ้าใครงงก็สามารถคอมเมนต์สอบถามพูดคุยไว้เลยก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาตอบให้เนาะสำหรับใครงงเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนโอเคครับสุดท้ายนี้ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเนาะหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปถ้ามีข้อมูลอยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับเนื้อหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ